สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ 3 ตุลาคม 2563 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้วันเสาร์ที่ 3 เนี่ยควรจะซื้อเลขอะไรกันบ้าง เริ่มกันตั้งแต่วันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ได้ไพ่พระแม่คงคาเทพีแห่งความงามความเทพีแห่งความใจดีใจกว้างนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ แก้วแนะนำว่าคนเกิดวันอาทิตย์ในวันนี้แก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำมาหากิน เพราะไปไหนก็ตามเงินทองมันเยอะนะคะ ย้ำซื้อเลขทำมาหากิน อย่างเช่นเลขเบอร์มือถือที่ใช้ในการเจรจางาน หรือเลขพนักงาน เลขที่ตั้งออฟฟิศ เลขเกี่ยวกับการทำมาหากิน เลขเกี่ยวกับการทำงานทั้งหมดวันอาทิตย์ซื้อเลยเฮง วันจันทร์ได้ไพ่เจ้าเนาะกับนางรจนา วันนี้ห้ามหงุดหงิด เพราะหงุดหงิดเงินจะไม่เข้า เงินจะคาดเคลื่อน เงินจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ฉันต้องอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสเอาไว้ แล้วเดี๋ยวจะรวย แล้วเดี๋ยวจะเฮงนะคะ แล้วก่อนอื่นจะพูดอย่างหนึ่งว่าจะทำอะไรก็ตามวันนี้ห้ามหงุดหงิดมากๆ แล้วเลขที่ต้องซื้อคือเลขเกี่ยวกับตัวเอง โดยเฉพาะเลขที่เราชอบ เลขอย่างเช่นแก้วจะชอบประจำคือแก้วชอบเลข4นะคะ บางคนก็จะชอบเลข14 คือเลขที่เราชอบที่สุด1เลขแล้วลองซื้อดูนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ คนวันอังคารให้ซื้อเลขการทำบุญทำทานได้ไพ่พระศิวะ ช่วงนี้นะคะทำบุญทำทานเยอะๆ จะได้รวยจะได้เฮงจะได้ซาบซึ้งถึงผลบุญนะคะ ย้ำคนวันอังคารซื้อเลขการทำบุญ ถ้าไม่รู้ว่าจะทำบุญอะไรที่ไหน ลองไปเสิร์ชอินเทอร์เน็ตดูว่าใครทำบุญอะไรบ้าง ลองซื้อเลขที่บัญชีที่เขาโอนทำบุญเนาะลองดูนะคะ ส่วนวันพุธวันนี้ห้ามออกรับหน้าแทนใครจะมีแต่เรื่องยุ่งๆเรื่องปวดหัวเรื่องซวยๆเข้ามา พยายามอย่าออกหน้าแทนใครทุกอย่างจะดีเงินทองจะไหลมาเต็มกระเป๋าถ้าเราไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่น แล้วเลขที่ต้องซื้อนะคะคือเลขเกี่ยวกับการเจ็บป่วย วันพุธซื้อเลขเกี่ยวกับการเจ็บป่วยอย่างเช่นไม่สบายหรือคนใกล้ตัวไม่สบายซื้อเลขอันนั้นได้เลยรับรองวันพุธรวย วันนี้มาเร็วไปเร็วเนาะเนี่ยเพิ่งไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปทำงานบ้านทำอะไรเรียบร้อยถ้ามีเวลาเหลือจะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ เดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากนะคะ มาต่อกันที่ ไพ่วันพฤหัสนะคะ ได้ไพ่พานบุญจับนางมโนราช่วงนี้จะติดขัดตึงนู่นนี่นั่นปัญหาเยอะ แต่ถ้าวันนี้ทำใจให้โล่งให้สบายไม่เครียดจะดี ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักคู่ครอง ถ้าใครมีแฟนซื้อเลขแฟนได้เลยแฟนจะให้โชคให้ลาภค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นสาวโสดหนุ่มโสดไม่มีแฟนคุณห่วงใครที่สุด คุณกังวลเรื่องใครที่สุด คุณซื้อเลขเกี่ยวกับคนนั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนก็ได้ อย่างเช่นเป็นเพื่อนร่วมงานที่เราห่วงเขา เป็นแม่ที่เราห่วงเขา หรือซื้อเลขคนที่เราห่วงและกังวลที่สุด วันนี้เขาจะให้โชคให้ลาภเราค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์วันนี้จะคนเกิดวันศุกร์ย้ำนะคะ คนเกิดวันศุกร์วันนี้จะหงุดหงิดอารมณ์เสียได้ง่าย พยายามทำจิตใจให้สบาย แล้วจะมีอะไรดีๆเข้ามา เพราะไพ่ได้ไพ่พระเพลิง มันจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ถ้าเป็นแก้ววันนี้แก้วก็รู้สึกหงุดหงิดนิดๆ ก็พยายามจะไม่คิดอะไรเยอะนะคะ แล้วเลขที่จะนำโชคนะคะ คือเลขที่เรารู้สึกเกลียด เลขที่เป็นอักขระกินีสำหรับเรา ก็ลองซื้อดูมันจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เพราะไพ่พระเพลิงเนี่ยมันจะหงุดหงิดนิดนึง วันนี้ห้ามหงุดหงิดนะคนวันศุกร์ ย้ำคนวันศุกร์ห้ามหงุดหงิดนะคะ วันเสาร์ได้ไพ่ พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ ช่วงนี้ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือ จะดี เลขเบอร์มือถือจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันเสาร์ โดยเฉพาะการนำเลขทั้งหมด 10 หลักมาบวกรวมกันแล้วซื้อนะคะ จะได้เฮงๆ เนาะ โอเค จบไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาเลขมาบอกใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ